สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะผมพามาดู recap ครับในคู่ระหว่างคมเพชรกับพระจันฉายครับตอนนี้เดี๋ยวเปิดไปดูกันที่ยกที่3ครับย้ำอีกทีผมยังไม่เคยดูคลิปนี้มาก่อนนะครับผมยังไม่เคยดูเลยเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับ นี่ครับเปิดมายกที่3ราคาต่อรองเท่าไหร่นี่ก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้แต่ที่รู้เปิดมาเนี่ยพระจันฉายน่าจะต่อประมาณ 21 32นะครับประมาณนี้
เอาละครับเดินต่อครับยกที่3ยังคงเป็นเกมที่คมเพชรเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ
มาแล้วครับ ยกที่ 3 ครับ
ทีมงานสั่งลุยเลยครับศิษย์สารวัตรเสือสั่งลุยต่อยตามไปสั่งลูกพี่ครับ
พระจันฉายแข้งซ้ายครับวางสวย
พระจันฉายวางแข้งซ้ายดูครับไม่หนีครับพระจันฉายปักหลักแรกเลยครับแข้งขวาครับ
คมเพชรเสียบเข่าครับ นี่ครับเตะขวา
พระจันฉายนี่เตะได้2แข้งนะครับ
แล้วครับพระจันฉายทำยังไง
หมัดของคมเพชรยังไม่โดนพยายามจะเสียบเข่าครับ
พระจันฉายถอยครับ
ครับเอาข่าวคมเพชรครับ
คมเพชรก็เดินเข้าหาครับมั่นใจมากวันนี้พระจันฉายต่อหนักคมเพชร3 ปอนด์นะครับส่วนคมเพชรนี่ก็อาศัยความใหญ่เดินบทเดินเบียดครับ
โอ้โหเฉียดเอาสับคืน โอ้โหดูครับทันกันครับ
นะ
ครับ
ขวามา
นี่ครับโอ้โหแข้งขวาบนครับพระจันฉาย
แล้วก็เตะแล้วฉากออกครับนี่ฮะฉากออกซ้ายทีขวาทีครับ
เร็วจริงๆนะเร็วจริงๆ
อาศัยความปราดเปรียวว่องไวมาสู้ความแข็งแรงของคมเพชร
โอ้โหศอกครับ นี่ครับเข่าคืนคมเพชรเดินเข้าไปคมเพชรหมัดครับโดนหมัดนี้โดนนะ
สะบัดเหมือนกัน
เข่าไป
โอ้คมเพชร
เข่าไปอีก
ครับคุณหนุ่ย
โอ้โหดูครับไม่มีเกรงกลัวศักดิ์ศรีลูกพี่ครับมีอะไรใส่หมดครับวงในพระจันฉายพยายามจะเล่นวงนอกครับ
นะครับ ขำแล้ว ไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีเลยโอ้โห ผมกลัวศอกกลัวน็อกกันจริงเลยคู่นี้
ครับคมเพชรถือว่ารีบขึ้นมาได้ดีครับยกนี้
ครับเบียดขึ้นมาแทงซ้าย
เบียดเข้ามาครับ
ครับ
นี่ครับเตะขวาเตะซ้าย
หมัดสวนไปครับ
เตะขวานี่หว่านี่ครับ
มวยฝีมือดูแล้ว
คนละอาวุธคนละลูกคนละดอกครับ
โอ้โหดูครับถูกคู่เหลือเกินครับ
โอ้โหศอก
เพชรโอ้โหน่ากลัวจริงๆเสียบเข่าครับ
นี่ครับมีเข่ามา
ยกระดับเกมขึ้น
แข้งซ้ายพระจันฉายวนออกครับ
ฉายอีกทีหนึ่งครับซ้ายยาวๆ
เตะซ้ายวนออกซ้ายครับ
ฉายเป็นชุดหรือเปล่าครับเสียบเข่าครับดูจังหวะนี้ครับ
นี่ครับเข่า ปั๊มคอกันลูกนี้คมเพชรตี
กดลงมาตีได้ไหม
คมเพชรตีได้ไหม
ตีได้ไหมตีไม่ได้แบบนี้
พาไปที่เชือกครับยังได้อยู่ยังให้ตีอยู่ครับกรรมการยังไม่แยก
ยังดิ้นไม่หลุดครับ
เอาแล้วครับกรรมการแยกแล้วฮะ
ปล่อยมือออก
โอ้โหยกที่3เท่านั้นนะครับ
เกมทั้งคู่นี่สุดติ่งเลยครับ มาครับเดินต่อครับ
นี่แข้งซ้ายซ้ายไปขวาคืนขวาไปเข่าสวนโอ้โหลูกนี้สวยมากครับ
โอ้โหศอกแรกบวกครับ
โอ้โห
เข่าของพระจันฉายครับยังหยุดคมเพชรไม่ได้ครับดูฮะ
แต่ยังหยุดไม่อยู่นี่ฮะคมเพชรยังเดินอยู่ครับ
พระจันฉาย
อาศัยความใหญ่เดินเข้าหา
เฉียวไปนิดเดียวครับหมัดของคมเพชร
โอ้เด็กมันไม่
ปาบ
โอ้แข้งแรกเข่า ดูครับ
โดนไม่โดนครับยังไง
พระจันฉาย
พระจันฉายจะหนีออกหรือเปล่าครับตอนนี้คมเพชรนี่บทแหลกครับ
โอ้โหเราใจเหลือเกินครับแฟนมวยครับแบบนี้ต้อง
ปาดมา เข้าไป
รัวมาเลยครับแฟนมวยทางแฟนเพจ
พระจันฉายเนี่ยพยายามออกแข้งแล้วก็วนซ้ายครับออกแข้งวนซ้ายวนขวาครับ
3 ปอนด์ครับแรงปะทะโอ้โห
จะไหวไหมนะโดนบทขนาดนี้นี่ฮะศอกไป
วงใน
ตี
ขวาครับคมเพชร
คมเพชรตี
พระจันฉายพยายามจะยื้อไว้
คมเพชรตีโอ้โหครับ
แยกออกมา
สู้ด้วยเหลี่ยมสู้ด้วยส ของมวยครับพระจันฉายในขณะที่คมเพชรเอาความเก่าเข้าปะทะครับความใหญ่ความแข็งแรงครับน้ำหนักที่ได้เปรียบ3 ปอนด์ช่วงมายกที่ 3ครับ
มาครับมาดูต่อครับพระจันฉายเบิ้ลแข้ง 2 ที คมเพชรขึ้น มีหมัดครับ
พระจันฉายสับออกข้างเตะซ้ายครับแข้งขวาของคมเพชร
ยังไงเอ่ยนี่ครับ ทีไปครับ
โอ้ได้จังหวะครับ
โอ้โหเข่าสวยเลยลูกนี้นี่เข่าคืนครับ
เสียบเข่าครับคมเพชร ฉายเสียบซ้าย
คนละดอกคนละทีครับแต่ว่าดูตะวันฉายเนี่ยไม่ใช่ตะวันฉายพระจันฉายเนี่ยจะเหลื่อมอยู่นิดๆครับ
เสียบซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้ ตอนนี้ยังไม่หยุดที่จะออกอาวุธกันครับ
โอ้โหดูครับโชว์ให้เห็นแล้วนะครับ มวยฝีมือก็ขยันได้ หมดยกที่ 3โอ้โหเร้าใจจริงๆ
หมดยกครับ โอ้โห
รถ พีเคแสนชัยครับ
เอาครับมาดูกันต่อยก4ครับนี่พระจันฉาย
อาจารย์สองหลังครับ
ก็ยกที่แล้วเนี่ยยังดูเหมือนยังไหวอยู่นะยังไม่มีหมดครับยังไม่มีอาการแผ่วไม่มีอาการหมดให้เห็นกันทั้งคู่ครับนี่ครับยกที่4ครับ จักรแล นี่ครับมาดูคมเพชร
ต่อไปยกที่4ครับ แฟนมวยครับ
เสียบไปลูกลงมาเองเลยครับคุณหนุ่ยเนโนครับ
123 ปอนด์
โอ้เน้นเลยครับ
นะครับน่า
คมเพชรยกระดับเกมขึ้นมาได้ดีมากนะครับสำหรับ
จะโอเคนะ
ครับ
คมเพชร
คือต้อง
ก็ต้องใช้วิธีนี้ครับต้องเดินบทเดินเบียดเข้าไปเรื่อยๆครับสำหรับคมเพชร
ได้ ทำก็ยอมรับได้ยอดเยี่ยม
พระจันฉายเองถ้าจะให้ไปบวกก็อาจจะเสียเปรียบแรงปะทะครับก็ถอยเตะซ้ายเตะขวา
ที่ เปิดเกมได้ตลอดทุกวินาที นะครับ
ดักตีเข่าตรงนี้ผมว่าน่าจะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อยกที่4จะเป็นยังไงครับ
ชอบแบบไหนครับ พระจันฉายนี่รวดเร็วทันใจครับ
ถ้าชอบรวดเร็วก็พระจันฉายครับแต่ว่าถ้าชอบตอนนี้หนักแรงฝีมือเหลี่ยมก็คมเพชรครับเหลี่ยมเท่ากันทั้งคู่นะสูสีกันทั้งคู่ครับเพราะว่าเก่งทั้งคู่
ต้องพิสูจน์กันอีก 2 ยกครับ นะครับ เช็ดเนื้อเช็ดตัวกันหน่อยกรรมการกิจจาดวงตามาลำครับ เอาครับอีก2ยกเชื่อเหลือเกินครับคุณหนุ่ยครับน่าจะเห็นอะไรดีๆ
มาแล้วครับ
ต่อครับ แฟนมวยทั่วประเทศยกนี้
เปิดมาคมเพชรเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับโอ้โห
อย่างต่อเนื่องครับกับเกมที่เพชรเดินเข้าหา
บวกอุ้ยอุ้ยหมื่น
จังหวะนี้ขึ้นครับ พระจันฉายเอาละครับคมเพชรลุยต่อครับต่อยหมัดไปชุด
โอ้ตกใจไปโดนถือเตะปากโอ้โหหมัดรัวครับหมัดชุดอุ้ยศอกคืนลูกนี้กลางหน้าผากเลย
กัน มีโต้มีเถียงตลอดครับพระจันฉายเดินเสียบเข่า
นี่ครับ เหนื่อยแล้วครับงานนี้พระจันฉาย
โต้
ครับเดินต่อครับ
คมเพชรยังเดินไปมีหมัดมีเข่าครับ
ดูครับซ้ายครับ พระจันฉายที่ตัดครับ
นี่ครับเข่ามา
ซ้ายไปอีกทีหนึ่ง
หมัดอู้โดน
คมเพชร ได้ลูกเดินลูกขยันเอาแทง
พยายามจะฟันศอกนะครับ
ดูครับพระจันฉายก็ดักแทงสวนเหมือนกันครับ
พยายามจะศอกอยู่คมเพชร
โอ้โห ไม่มียอมกันนะครับวงใน
ตีโอ้โหลูกนี้แรงมาก
ล็อก
ตี
ดูฮะ ความเก๋าประสบการณ์ครับทำให้คมเพชรจังหวะนี้ตีไม่ได้
ใช่ครับจังหวะวงในนี่กดแขนไล่แขนเอาไว้ครับไม่ให้
พยายามหมุนนะพยายามหมุนออกขวาออกซ้ายครับ
เหยียบเอาทรงนะครับพระจันฉายแข้งขวาคนละแข้ง
พระจันฉายไม่ใช่พระจันฉาย พระจันฉายถูกแล้วโอ้ย
หยุดคมเพชรไม่ได้ครับตลอดครับเสียบเข่าครับมาต่อ
สับสนกับตะวันฉายครับแต่ว่าคมเพชรนี่ยังเดินเข้าเรื่อยๆครับเดินเข้าเรื่อยๆเดินบทเดินเบียดตลอดเลยครับ
คืนไปหนึ่งหมัดของคมเพชร โอ้โหดูครับมาทุกอย่างครับวันนี้
อย่ายุบอย่าช็อตนะครับ
มาครับขวาครับเสียบเข่าซ้ายครับเสียบขวาคืน
หมัดไปแข้งไป
หมัดมา ซ้ายคืนเอาสิครับ
โอ้โหเอาแล้ว
ตอนนี้ เดิน
เอาแล้วโอ้โหโดนสอก
โอ้โหเจอศอกพระจันฉาย
ไม่โดนครับยังหลบได้อยู่นะพระจันฉาย
ไม่สนนะครับวันนี้ขอชนอย่างเดียว
โอ้โหสู้ยิบตาจริงๆครับวันนี้คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับ
เชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับช่วงนี้
เวทีอย่างที่บอกครับไม่มีพี่ไม่มีน้องเสียงเชียร์ก็ดังกระหึ่มครับเสียงเชียร์ครับพระจันฉายฉาก
นี่ครับก็ต่อครับมาแล้ว
มีลูกผ่อนหนักผ่อนเบาครับพระจันฉาย
ศอกไปโอ้โหจะไหวไหมโดนบทขนาดนี้ถ้ายืนอยู่ได้นี่ผมว่าก็ได้เลยนะแต่ตอนนี้ดูถ้าจะ
โดนเป็นโดนนะครับ
โอ้โหดูถ้าจะโดนบทหนักครับบทแหลก
พระจันฉายนี่ต้องยอมโดนก่อนครับ แยกออกมาแยกออกมา คือถ้าไม่ยอมลงทุนโดนก่อน
นี่ครับพยายามไม่หนีมากครับโต้ตลอดโต้ทุกลูกครับพระจันฉาย
อย่ายุบอย่าแผ่วให้เห็นครับ
โอ้โห
โดนคมเพชรถลุง
คมเพชรลุยแล้วบุกแหลกแล้ว
คมเพชรยัง
นี่ครับตีตี
สู้ได้ถึงใจจริงๆฮะ
สีหน้ายังโอเคอยู่นะสีหน้ายังโอเคอยู่นะครับ
ยังไงครับยังคง
หมดแล้วเดินหน่อยโอ้โหศอกโดนจังๆโอ้โหนี่ศอกคืนก็โดนเหมือนกันครับ
แข้งขวาขวาไป
นี่ครับซ้ายไปซ้ายไป
จับไปสองครับ
โอ้เบิ้ลซ้ายสวยครับ เบิ้ลซ้ายสวยพระจันฉาย
สมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
ก็คนหนึงได้ลูกถอยคนหนึงได้ลูกเดินเข้าหานะครับคนถอยนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะถอยนี่ก็ถือว่าดีครับถอยดักสวนดีครับ
ต่อยมา
นี่ครับเดินเข้าหาแล้วพระจันฉาย
ดูครับคืนคำโตๆครับพระจันฉาย
ไปแล้วขีบไว้ยังไงเตะไปโอ้โหกรรมการบล็อกไว้ครับ หมัดครับ
คมเพชรนำเข้าไป
โอ้โหแรงดีมากคมเพชรไฟนี้
ฟัดเข้าไปครับดูว่าพระจันฉายกันเอาไว้
โอ้โห
ไม่ให้ตี
คุ้มค่าทุกการรอคอยครับมันขนาดนี้ครับแฟนมวยครับโอ้โหดูฮะ
ยังไงครับยังไง
เดินต่อยหมัดครับ
ตุ้ม
ยังไม่หยุดนะครับถึงตอนนี้
ตุ้มโอ้โหล้มลงไปไม่ล้มไม่ล้ม อย่าเด้ออย่าเด้อ
ขยับเดินต่อ
หมดยกครับ
แฟนมวยปรบ
โอ้โหมันมากครับ
หัวใจรัวๆอีกครั้งหนึ่งครับยกนี้
หนีมากครับโต้ตลอดโต้ทุกลูกครับพระจันฉาย
อย่ายุบอย่าแผ่วให้เห็นครับ
โอ้โห
โดนคมเพชรถลุง
คมเพชรลุยแล้วบุกแหลกแล้ว
คมเพชรยัง
นี่ครับตีตี
สู้ได้ถึงใจจริงๆฮะ
สีหน้ายังโอเคอยู่นะสีหน้ายังโอเคอยู่นะครับ
ยังไงครับยังคง
หมดแล้วเดินหน่อยโอ้โหศอกโดนจังๆโอ้โหนี่ศอกคืนก็โดนเหมือนกันครับ
แข้งขวาขวาไป
นี่ครับซ้ายไปซ้ายไป
จับไปสองครับ
โอ้เบิ้ลซ้ายสวยครับ เบิ้ลซ้ายสวยพระจันฉาย
สมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
ก็คนหนึงได้ลูกถอยคนหนึงได้ลูกเดินเข้าหานะครับคนถอยนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะถอยนี่ก็ถือว่าดีครับถอยดักสวนดีครับ
ต่อยมา
นี่ครับเดินเข้าหาแล้วพระจันฉาย
ดูครับคืนคำโตๆครับพระจันฉาย
ไปแล้วขีบไว้ยังไงเตะไปโอ้โหกรรมการบล็อกไว้ครับ หมัดครับ
คมเพชรนำเข้าไป
โอ้โหแรงดีมากคมเพชรไฟนี้
ฟัดเข้าไปครับดูว่าพระจันฉายกันเอาไว้
โอ้โห
ไม่ให้ตี
คุ้มค่าทุกการรอคอยครับมันขนาดนี้ครับแฟนมวยครับโอ้โหดูฮะ
ยังไงครับยังไง
เดินต่อยหมัดครับ
ตุ้ม
ยังไม่หยุดนะครับถึงตอนนี้
ตุ้มโอ้โหล้มลงไปไม่ล้มไม่ล้ม อย่าเด้ออย่าเด้อ
ขยับเดินต่อ
หมดยกครับ
แฟนมวยปรบ
โอ้โหมันมากครับ
หัวใจรัวๆอีกครั้งหนึ่งครับยกนี้
เอาละครับมาดู3นาทีสุดท้ายของคู่นี้กันนะครับถือว่าได้ชิงดำอยู่นะได้ชิงดำอยู่ราคาเดี๋ยวผมดูราคาแป๊บหนึ่งนะครับ
เวทีครับ
ดูราคาแป๊บหนึ่งครับ
ชี้กันวุ่นนะครับตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้นี่
ตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้เป็น
ต้องถามครับว่าชอบแบบไหนครับ
โอ้โห
ว่ากรรมการฝีมือ
ไม่แพงเลยครับ 2-1 ครับแดงต่อ
เกม
2-1 นะครับ
ครับ
พระจันฉายต่อ 2-1 ครับได้ลุ้นได้เชียร์ครับคู่นี้
แบบไหนครับ ถามใจท่านดู
บทให้สุดครับคมเพชรเดิ
เอาละครับยกสุดท้ายครับ คมเพชรยังเดินต่อพยายามจะเสียบเข่าแข้งซ้ายของพระจันฉายดักแทงครับพระจันฉายคมเพชรต่อยหมัดครับพระจันฉายออกคืน
นเข่าไปแข้งคืนไป โอ้โหโดนสวนหมัดครับ
ไม่หนีแล้วครับ พระจันฉายปักหลักเลยครับ
พระจันฉายก็ไม่หนีครับยกนี้ถ้าอยู่ได้ผมว่าก็อยู่เลยนะ
ปักหลักแลกอาวุธ คมเพชรต่อยหมัดครับพระจันฉายผลักออก
ตี
เตะซ้ายครับ นี่ฮะแข้งซ้ายของพระจันฉาย
โอ้โหดู
ตี
คมเพชรนี่ถึงก็จะขวา
แข่งไปแข่งคืน
ขวาคืน
ไม่หนีนะพระจันฉายไม่หนีแล้วครับยกนี้
ต่อยหมัดครับ
พระจันฉายไม่หนีแล้วครับยกนี้
เจอซ้ายพระจันฉายเอาดักแทงครับคมเพชร
ดูไม่หนีดูเหมือนจะวัดครับ
โอ้ดูพระจันฉายนี่รอสาดแข้ง
นี่ครับยืนแล้วยืนโอ้โหโยนเข่า
เกมยังบีบให้พระจันฉายหนีไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่าคมเพชรนี่เดินตลอด
โอ้โหดูครับ เร้าใจแฟนมวยเหลือเกินนะครับแข้งขวาของพระจันฉายครับดูฮะยกนี้พระจันฉายไม่หนีนะครับ
นี่ครับ ไม่หนีแล้วครับตอนนี้พระจันฉาย
ดักแทงครับ
อย่าโดนหนักๆก็พอครับ
คมเพชรพยายามต่อยหมัดแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าครับจังหวะนี้โดนเหมือนกันครับหมัดของคมเพชรยังน่ากลัวตลอด
เข่ามาเข่าไป
โอ้โหดูครับ จังหวะนี้ตีได้ไหมตีได้ไหมไม่ชัดเจนครับกรรมการ
โอ้โห ตีไม่ได้ครับ
เอาครับแยกออกมาครับ
ผมไม่เคยดูมาก่อนนะครับย้ำผมไม่เคยดูนะผมไม่เคยดูนะครับ
เสือยังสั่งเดินครับซ้ายมาเอาแทงซ้ายคืนไปครับ เข่าขวาเจอแข้งขวา พระจันฉายขยับคูผมเป็นแทงซ้ายครับ
ตี
แข้งขวาอีกดอกครับเกี่ยวไว้คืนด้วยขวาครับพระจันฉาย
ปั๊บไปครับ พระจันฉาย
โอ้โห อาวุธที่ขันกันครับตอนนี้
โอ้โหดูครับจังหวะวงในกระทุ้งเข้าไปนะครับคมเพชรก็พยายามจะเสียบเข่าโต้ครับ ยกนี้เอาละครับต่างฝ่ายต่างเต้นแล้วครับ
พอใจ
โอ้โหแบบนี้โยนความหนักใจไปให้กรรมการสามท่านด้านล่างสิครับ
รู้สึกจะ ออกมาเต้นแล้วครับ ออกมาเต้นแล้วมวยคู่นี้ครับ
โอ้เดินมาตลอดครับคมเพชรครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นใครครับจะเป็นใครครับ
ทางยกห้านี่เต้นมั่นใจแล้วครับ
ครับ
โอ้โหวัดใจหมื่นท่านครับ
ก็หมดยกสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อกี้เสียงระฆังดังเป้งครับเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
70,000 ท่านวันนี้ครับ ทาง แฟนเพจครับมวยอาวันครับ70,000ท่าน เป็นพยานครับ คู่นี้ใครจะได้รับการชูมือครับดูครับ
นี่ครับ ผมมองว่าพระจันทร์ฉายครับผมมองว่าพระจันทร์ฉายครับ
ต้องบอกว่าลุ้นผู้ดู
ถ้าถามผมนะผมมองว่าพระจันทร์ฉายครับ
เอาละครับชูใครครับติดตามครับ
แต่ถ้าบอกว่าให้เครดิตมวยเดินอาวุธไม่
ไป
ได้อะไรผมว่าพระจันทร์ฉาย
น้ำเงินครับ คมเพชร ศิษย์สารวัตรเสือครับ
เรียบร้อยนะครับ
โอ้โห
คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับชนะคะแนนพระจันทร์ฉายนะถือว่าผมมองพลาดไปนะครับตัวนี้เพื่อนๆคิดว่า
พยายามเตะลูกขยันครับ เข้าตากรรมการคว้าชัยไปอย่างสุดมัน
โอ้โหนี่ครับ
ไงครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ
ทุกสำนักครับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับ
ใครแพ้ใครชนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างนี้ครับพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ครับ
เป็นผู้คว้าชัยครับภาคเหนือไม่พอครับ
ใครแพ้ใครชนะคิดเหมือนกันหรือเปล่าครับ ส่วนตัวไฟต์นี้ผมมองว่าพระจันทร์ฉายนะครับแต่ว่า
นี่ฮะ
นี่ก็เป็นเครดิตมวยเดินครับถือว่าทำได้ดีครับเดินบทเดินเบียดมาตั้งแต่แรกๆเนิ่นๆครับจนทำให้สามารถเอาชนะไปได้ครับสำหรับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับ
กีฬาครับศิษย์สารวัตรพี่น้องกันครับ
ถ้ามีอะไรอย่างนี้นะผมจะเก็บมาฝากนะครับเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆครับตอนนี้ช่อง YouTube ก็มีคนติดตามประมาณ
ดูครับผลงาน
15,000 คนแล้วนะครับแต่ว่ายังไงก็ฝากกดติดตามอีกช่องนึงด้วยอยู่ด้านล่างว่าช่องเนี้ยเดี๋ยวกลัวจะโดนปิดและอีกสักพักหนึ่งนะเพราะว่ามีคนมา
ทั้งคู่ครับ ฉาย เดี๋ยวเจอหมัดของคมเพชรครับ
แจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนว่าผมไปเอาคลิป
เกมครับคมเพชร
ไอ้เจ้าเสือใหญ่สเดชพันธ์นะครับของคนอื่นมาทั้งที่โอ้โหผมถ่ายเองกับมือนะครับผมถ่ายเองกับมือ ผมไปอตก.แล้วผมถ่ายเองกับมือนะครับ
โต้ครับ
ผมงงเหมือนกันเดี๋ยวพูดเลยดีกว่า
โอ้โห
นี่ฮะ
คู่นี้นี่
ผมไปถ่ายมาเมื่อวานนะครับผมไปถ่ายมาเมื่อวานสำหรับคลิปเจ้าเสือใหญ่
จริงนะครับต้อง
เนี่ยผมไปถ่ายมาเมื่อวานนะครับที่อตก.คลิปเจ้าเสือใหญ่ชนะ
เหลือเกินครับ
แล้วทีนี้เนี่ย
ที่แฟนมวย
แล้วทีนี้โดนฟ้องมานะครับว่าเฮ้ยไปเอาคลิปคนอื่นมาทาง YouTube แจ้งเตือนมานะครับยังไงก็ฝากกดติดตามอีกช่องหนึ่งเผื่อไว้ด้วยนะครับเผื่อเดี๋ยวผมหายไปแล้วหากันไม่เจอครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
ต่างสายอีกคู่หนึ่งนะครับ